ในช่วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เผชิญความตึงเครียดที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อฮุนเซนผู้นำสูงสุดของกัมพูชาออกคำสั่งบัญชาการทัพด้วยตัวเอง พร้อมพร้อมประกาศกวาดล้างพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนืออย่างเต็มรูปแบบคำสั่งดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการเคลื่อนไหวทางทหารที่สร้างความตกตะลึง แต่ยังส่งสัญญาณเตือนร้ายแรงที่สุดต่อประเทศไทย ซึ่งในที่สุดก็กลายเป็นเป้าหมายการโจมตีพร้อมพร้อมกันหลายจุดอย่างไม่ทันตั้งตัวกำลังทหารที่ฮุนเซนนำมาใช้ในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ทหารราบธรรมดา แต่เป็นกองกำลังผสมที่ประกอบด้วยยุทโธปกรณ์ชั้นนำของประเทศ ทั้งรถถังหลักที่ได้รับการดัดแปลงให้สามารถรับแรงปะทะจากอาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่โดรนลาดตระเวนติดอาวุธรุ่นล่าสุดที่สามารถโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลได้อย่างแม่นยำ และหน่วยรบพิเศษที่ได้รับการฝึกฝนจากประเทศพันธมิตรภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังคำสั่งถูกปล่อยออกมา กองกำลังหลายพันนายเคลื่อนพลเข้าสู่เขตแดนใกล้ประเทศไทย โดยไม่ประกาศล่วงหน้าการโจมตีเริ่มขึ้นอย่างสายฟ้าแลบด้วยปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรที่ยิงถล่มฐานที่มั่นชายแดนไทยอย่างต่อเนื่องเสียงระเบิดดังสนั่นกลางหมู่บ้านบริเวณชายแดน สร้างความโกลาหลให้แก่ประชาชนในพื้นที่ทหารไทยต้องเร่งเข้าตั้งแนวรับฉุกเฉิน โดยไม่มีเวลาเตรียมตัว จุดที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดคือจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ซึ่งกลายเป็นแนวปะทะหลัก การโจมตีมีความแม่นยำและซับซ้อนเกินคาดหมายสะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาได้วางแผนล่วงหน้าอย่างละเอียดและได้รับข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำ โดยเฉพาะตำแหน่งของยุทโธปกรณ์ไทยที่ถูกโจมตีอย่างตรงจุดไม่เพียงเท่านั้นฮุนเซนยังใช้กลยุทธ์รุกล้ำเชิงลึกโดยการแทรกซึมหน่วยรบพิเศษเข้ามาทำลายเส้นทางส่งกำลังบำรุงทำให้หน่วยแนวหน้าของไทยขาดแคลนกระสุนและอาหารอย่างรวดเร็วกองทัพไทยไม่อาจนิ่งเฉยผู้บัญชาการทหารบกในเวลานั้นได้สั่งระดมกำลังเสริมจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางเข้าประจำการแนวชายแดนกองพลทหารราบที่หกจากขอนแก่นและกองพลที่สามจากนครราชสีมาถูกสั่งให้เคลื่อนพลด่วนในขณะเดียวกันกองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และเครื่องบินโจมตี เอฟ ซี ขึ้นบินเพื่อควบคุมสถานการณ์ทางอากาศโดยมุ่งเป้าไปยังแหล่งเคลื่อนไหวของศัตรูอย่างเฉพาะเจาะจงแต่กัมพูชาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ประมาทพวกเขามีระบบป้องกันภัยทางอากาศเคลื่อนที่อย่างแม่นและสติงเรซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรทำให้เครื่องบินไทยต้องบินในระดับสูงที่ปลอดภัยลดประสิทธิภาพในการโจมตีลงอย่างชัดเจน สถานการณ์ภาคพื้นดินเต็มไปด้วยความโกลาหลฝ่ายไทยต้องรับมือกับทั้งการลุกจากทหารราบหน่วยรบพิเศษและการลอบโจมตีในแนวหลังหลายพื้นที่กลายเป็นเขตสีแดงที่ไม่สามารถเข้าไปได้เพราะการปะทะต่อเนื่องประชาชนหลายหมื่นคนต้องอพยพออกจากพื้นที่บางส่วนติดอยู่กลางสมรภูมิต้องรอการช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยภายใต้การคุ้มกันของทหารท่ามกลางสถานการณ์ที่ดุเดือดฮุนเซนยังคงบัญชาการจากห้องสงครามที่จังหวัดพระวิหารมีรายงานว่าเขาใช้วิทยุความถี่พิเศษสั่งการแบบเรือแทมไปยังผู้บัญชาการสนามรบและยังเปลี่ยนแผนการรบตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนักวิเคราะห์หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าทำไมฮุนเซนจึงตัดสินใจเคลื่อนไหวด้วยตนเองในครั้งนี้ คำตอบอาจอยู่ที่ความกดดันภายในประเทศและความพยายามฟื้นฟูอิทธิพลของตนในภูมิภาคเขาอาจต้องการแสดงแสนยานุภาพว่ากัมพูชายังคงแข็งแกร่งและไม่ควรถูกประมาทในอีกด้านหนึ่งกองทัพไทยต้องปรับยุทธศาสตร์อย่างรวดเร็วการโจมตีที่เร็วและรุนแรงกว่าคาดหมายทำให้แผนฉุกเฉินเดิมใช้ไม่ได้อีกต่อไปหน่วยทหารพรานหน่วยรบพิเศษและแม้แต่กองกำลังสำรองทั่วประเทศถูกระดมเข้าเสริมพื้นที่ชายแดนมีการเรียกกำลังทหารกองหนุนให้รายงานตัวโดยด่วนฝ่ายกัมพูชาไม่ได้ใช้เพียงอาวุธแต่ยังใช้สงครามจิตวิทยาอย่างเข้มข้นปล่อยข่าวปลอมผ่านโซเชียลมีเดียบิดเบือนข้อมูลให้ประชาชนไทยตื่นตระหนกฝ่ายไทยต้องตั้งศูนย์สื่อสารเพื่อตอบโต้ข่าวปลอมและฟื้นความเชื่อมั่นของสาธารณชนสถานการณ์ถึงจุดแตกหักเมื่อฮุนเซสั่งให้กองพลที่สองบุกเข้าใกล้ชายแดนมากขึ้นและระดมยิงใส่ฐานทัพไทยในระยะประชิดทหารไทยต้องใช้รถถัง เอ็ม หกสิบ เอ็ม สาม และรถเกราะล้อยางปืนหนึ่งร้อยห้าสิบโต้กลับพร้อมพร้อมใช้เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ บี ที ลบหนึ่ง ยีที่ผลิตในประเทศเพื่อสกัดศัตรูในเวลาเดียวกันประเทศมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกาเริ่มเจรจาเบื้องหลังเพื่อไกล่เกลี่ยไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามไปสู่สงครามเต็มรูปแบบการเจรจาใช้เวลาหลายวันจนในที่สุดฮุนเซนยอมประกาศยุติปฏิบัติการชั่วคราวและถอนกำลังบางส่วนกลับแม้สถานการณ์จะคลี่คลายชั่วคราวแต่สิ่งที่ตามมาคือความไม่ไว้ใจระหว่างประเทศไทยต้องยกระดับการป้องกันติดตั้งเรดาร์และเสริมกำลังถาวรตามแนวชายแดนขณะเดียวกันฝ่ายข่าวกรองไทยตรวจพบสัญญาณวิทยุทหารผิดปกติจากฝั่งกัมพูชาบ่งบอกถึงการเตรียมพร้อมพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวครั้งใหม่ฮุนเซนยังคงแอบส่งยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยเข้าแนวชายแดนพร้อมพร้อมตั้งหน่วยผสมเคลื่อนที่เร็วด้วยโดรนจู่โจมและหน่วยรบพิเศษไทยตอบโต้โดยส่งโดรนลาดตระเวนจากโครงการร่วมไทยเกาหลีเข้าประจำการทันทีพร้อมพร้อมจัดตั้งศูนย์บัญชาการร่วมทุกเหล่าทัพเพื่อรับมือเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นอีกกระนั้นสถานการณ์กลับรุนแรงขึ้นเมื่อเกิดเหตุระเบิดที่ตลาดช่องสงำมีผู้เสียชีวิตทั้งทหารและพลเรือนกว่า ยี่สิบ คนฮุนเซนอ้างว่าเป็นฝีมือของกลุ่มนอกระบบแต่ประชาชนไทยไม่เชื่อและเริ่มเรียกร้องให้รัฐบาลตอบโต้ด้วยกำลังในที่สุดกองทัพไทยเปิดปฏิบัติการลมตะวันออกโจมตีเป้าหมายด้วยโดรนปิดล้อมเส้นทางยุทธศาสตร์และแทรกแซงสัญญาณสื่อสารเครื่องบินรบ ยส สามสิบเก้า แปรผืและ เอฟ ห้า ที่ถูกส่งขึ้นบินหน่วยรบพิเศษเริ่มลอบแทรกซึมในพื้นที่ศัตรูฟังฮุนเซนใช้กลยุทธ์เงียบส่งมือสังหารเข้าจัดการเป้าหมายสำคัญของไทยเกมการทูตดำเนินไปพร้อมพร้อมกันอาเซียนเรียกประชุมฉุกเฉินจีนรัสเซียและสหรัฐจับตาอย่างใกล้ชิดขณะที่ประชาชนไทยวิตกกังวลอย่างหนักหลายพื้นที่ใกล้ชายแดนถูกประกาศเขตพิเศษประชาชนต้องอยู่ภายใต้การดูแลทหารและกฎหมายพิเศษสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดคือปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เป้าหมายทางทหารแต่ยังใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงการเมืองภายในกัมพูชาฮุนเซนจัดวางคนใกล้ชิดไว้ในตำแหน่งสำคัญและกวาดล้างฝ่ายค้านอย่างเป็นระบบเรื่องราวของฟิมาโลสจึงไม่ใช่แค่สงครามของสองประเทศแต่ยังเป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนและน่าหวาดหวั่นที่สุดในรอบหลายทศวรรษและผู้ที่ต้องรับเคราะห์คือประชาชนธรรมดาที่ไม่เคยต้องการสงครามเลยแม้แต่นอสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ในขณะที่แผ่นดินบริเวณชายแดนยังคงสั่นสะเทือนจากเสียงปืนและแรงระเบิดการต่อสู้ระหว่างไทยกับกัมพูชายังคงดำเนินไปอย่างไม่มีวี่แววว่าจะหยุดลงได้ง่ายๆ หน่วยข่าวกรองไทยรายงานว่าแม้กัมพูชาจะเสนอยุติการยิงบางช่วงเวลาเพื่ออพยพผู้บาดเจ็บและพลเรือน แต่ในความเป็นจริงกลับเป็นการหลอกล่อเพื่อหมุนเวียนกำลังและขนอาวุธล็อตใหม่เข้ามาแทนที่หน่วยรบพิเศษไทยที่ประจำการอยู่แนวหน้ารายงานการพบเห็นกองกำลังใหม่พร้อมพร้อมยุทโธปกรณ์ทันสมัยมากกว่ารอบก่อนหน้า นี่ไม่ใช่การลดระดับความรุนแรงแต่เป็นการปรับแผนเพื่อเตรียมโจมตีระลอกถัดไปหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยเริ่มกังวลว่าเป้าหมายแท้จริงของฮุนเซนอาจไม่ใช่แค่ชายแดนแต่คือการยึดหัวเมืองในแนวตะเข็บแดนเพื่อใช้ต่อรองทางการเมืองกับประเทศมหาอำนาจในขณะที่สายตาทั่วโลกจับจ้องไปยังสงครามในยุโรปและตะวันออกกลางการเคลื่อนไหวของผู้นำกัมพูชากลับดำเนินไปอย่างเงียบแต่แนบเนียนมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทูตกัมพูชาหลายคนเดินทางไปยังประเทศจีน รัสเซียและเวียดนามอย่างลันบกเพื่อแสวงหาการสนับสนุนทั้งด้านการเมืองและยุทโธปกรณ์ในส่วนของไทยนั้น ศูนย์วิเคราะห์ยุทธศาสตร์กลางเริ่มกระจายแผนยุทธศาสตร์ใหม่ไปยังกองกำลังในภูมิภาคโดยแบ่งกำลังเป็นสามกลุ่มหลักได้แก่กองกำลังป้องกันพื้นที่เขตเมืองกองกำลังเชิงรุกที่มีภารกิจบุกตีกลับพื้นที่ที่ถูกยึดและหน่วยสอดแนมพิเศษที่มีหน้าที่เจาะลึกข้อมูลเบื้องหลังของศัตรูทุกการเคลื่อนไหวได้รับการตรวจสอบโดยดาวเทียมและโดรนลาดตระเวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสัญญาณเรดาร์ตรวจจับได้ว่ามีการเคลื่อนไหวของหน่วยรบกัมพูชาจำนวนมากในพื้นที่ป่าเขาห่างจากแนวชายแดนเพียงไม่กี่กิโลเมตรสถานการณ์จึงเข้าขั้นวิกฤตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ท่ามกลางความโกลาหลพลเรือนตามแนวชายแดนเริ่มขาดแคลนทั้งอาหารน้ำดื่มและเวชภัณฑ์ผู้สูงอายุและเด็กจำนวนมากต้องลี้ภัยเข้าสู่เขตปลอดภัยที่ทางการจัดเตรียมไว้ในวัดโรงเรียนและสนามกีฬาพลเรือนบางส่วนพยายามข้ามแดนไปยังลาวเพื่อหนีภัยสงครามแต่กลับพบกับความไม่แน่นอนที่ไม่ต่างกันรัฐบาลไทยออกมาตรการฉุกเฉินทั่วทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมพร้อมประกาศให้เขตพื้นที่สีแดงเป็นเขตควบคุมทางทหารห้ามผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าออกโดยเด็ดขาดเสียงร้องไห้ของผู้พลัดพรากจากครอบครัวเสียงโอดครวญของผู้บาดเจ็บและเสียงไซเรนของหน่วยกู้ภัยกลายเป็นเสียงประจำวันใหม่ของผู้คนในพื้นที่ความขัดแย้งนักจิตวิทยาทหารถูกส่งเข้าช่วยเหลือกลุ่มเด็กที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์พร้อมๆทั้งเปิดศูนย์บำบัดความเครียดในพื้นที่ปลอดภัยทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าความรุนแรงไม่ได้ส่งผลแค่ในสนามรบแต่อีกด้านหนึ่งของความจริงคือบาดแผลที่มองไม่เห็นซึ่งกัดกร่อนใจผู้บริสุทธิ์อย่างช้าๆฝ่ายกัมพูชาเองก็เริ่มเผชิญแรงกดดันจากประชาชนในประเทศเมื่อภาพทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตและพลเรือนที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีตอบโต้ของไทยถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย เสียงวิพากษ์วิจารณ์ฮุนเซนเริ่มดังขึ้นมีการตั้งคำถามถึงเหตุผลเบื้องหลังของสงครามครั้งนี้ว่าเกิดขึ้นเพื่อปกป้องประเทศจริงหรือเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของกลุ่มผู้นำกัมพูชา ขณะที่กลุ่มฝ่ายค้านที่เหลือรอดเริ่มเคลื่อนไหวในต่างประเทศเรียกร้องให้ประชาคมโลกเข้ามากดดันกัมพูชาให้ยุติปฏิบัติการทางทหารกระแสสังคมโลกเริ่มเข้าข้างไทยมากขึ้น องค์กรระหว่างประเทศอาทิสหประชาชาติอาเซียน และองค์การสิทธิมนุษยชนสากลต่างออกแถลงการประณามการใช้กำลังของกัมพูชา พร้อมๆทั้งเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติความรุนแรงโดยด่วนแต่เสียงเหล่านั้นดูจะไม่มีผลใดๆต่อฮุนเซนที่ยังคงออกสื่อภายในประเทศอย่างต่อเนื่องโฆษณาชวนเชื่อเผยแพร่ภาพชัยชนะของทหารกัมพูชา และกล่าวโทษไทยว่าเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนในอีกด้านหนึ่งกองทัพไทยเร่งสั่งผลิตอาวุธใหม่อย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะอาวุธปล่อยนำวิถีและอาวุธยิงระยะไกลจากโรงงานในประเทศ ขณะเดียวกันก็จัดซื้ออาวุธบางส่วนจากพันธมิตรนอกภูมิภาคผ่านข้อตกลงลับมีรายงานว่าโดรนล่องหนรุ่นใหม่ของไทยถูกส่งเข้าแนวหน้าพร้อมๆกับระบบแค่วิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อคาดการณ์การเคลื่อนพลของศัตรูล่วงหน้าทุกฝ่ายรู้ดีว่านี่ไม่ใช่สงครามที่จบในเวลาอันสั้น การรบในสนามจริงจึงค่อยๆโยกเปลี่ยนไปเป็นการสู้รบแบบใช้เทคโนโลยีและข่าวกรองเป็นตัวชี้ขาด การรบที่ดูเหมือนจะเงียบแต่กลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดระดับสูงมีการตัดสัญญาณโทรศัพท์ในบางพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้าถึงข้อมูลภายใน ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเริ่มเคลื่อนไหวมากขึ้นโดยส่งเรือดำน้ำและเครื่องบินลาดตระเวนเข้าสู่น่านน้ำสากลใกล้ไทย เพื่อเตรียมพร้อมพร้อมในกรณีที่สถานการณ์ลุกลามขณะที่ฮุนเซนพยายามแสดงตนเป็นผู้นำที่เด็ดขาดและไม่ยอมอ่อนคอ แต่กระแสการต่อต้านภายในเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆความตึงเครียดในกัมพูชาเริ่มส่อเค้าวิกฤตทางการเมือง มีรายงานว่ากลุ่มทหารบางส่วนเริ่มลังเลที่จะปฏิบัติตามคำสั่งรวมถึงมีการรั่วไหลของข้อมูลยุทธศาสตร์ออกนอกประเทศจนทำให้ฝ่ายไทยสามารถโจมตีจุดยุทธศาสตร์ได้อย่างแม่นยำหลายครั้งติดกัน แต่แม้สถานการณ์ดูเหมือนจะเริ่มเอียงเข้าข้างฝ่ายไทยทว่ากลยุทธ์การรบของฮุนเซนกลับยกระดับขึ้นอีกครั้งเขาเริ่มเปิดฉากโจมตีทางไซเบอร์เข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญของไทย ทั้งระบบไฟฟ้าการสื่อสารและฐานข้อมูลทางการเงินบางแห่งแม้จะถูกต้านไว้ได้โดยฝ่ายไซเบอร์ของไทย แต่ก็ถือเป็นสัญญาณอันตรายว่าเกมนี้ไม่ได้จำกัดแค่ในสนามรบประเทศไทยจึงต้องเข้าสู่โหมดการลันบาด